ใครเนี่ยทำไมนี่หน้าเหมือนผมเลย
เฮ้ย ไอ เองนั่นแหละผู้มาปลอมตัวเป็นคนอื่น เองทำตัวแอบอ้างแถมแอบอ้วนด้วย
<laughs> ไอหมอนี่พูดจาอะไรไม่ดูสารรูปตัวเองเลยส่องกระจกบ้างไหมเนี่ย
มันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
ผมตัวจริง
ผมก็ตัวจริงมันนั่นแหละตัวปลอมมันใครเนี่ยได้เลยเรื่องนี้ต้องถึงชั้นศาล
งั้นมีคำถามแม่ชื่ออะไร
ทำไมต้องถามชื่อแม่ด้วยถ้าบอกไปจะไม่โดนล้อเหรอ
ต้องตอบสิเราต้องรู้จักชื่อแม่ตัวเองสิแม่ชื่ออะไร
ยาหวาน
ชื่ออะไร
<laughs>
ตัวปลอมปะเนี่ยตอบได้คนเดียวน่ะ
ตัวปลอมนะเห็นไหมเริ่มเลิกลากแล้ว
มึง มึงอะตัวปลอมมึงมั่วเองอะตัวปลอม
ได้ไหมตัวจริงเขาจะไม่พูดคำหยาบดูสิเขาพูดคำว่ามึงด้วย
อ้าว
ชอบหาเรื่องผมอะครับลุงใหญ่
เรียกว่าไงนะ
ลุงใหญ่
ไปไปไหนไปสัก
พี่ใหญ่พี่ชายสุดหล่อ
โอเคครับ โอ้เยี่ยมมากเลยลูก น่ารักที่สุดเลยมีข้อตัดสินนะถ้าใครชนะก็จะเป็นตัวจริงสภาพผู้หญิงสองคนทำยังไงก็ได้ให้เขาจุ๊บมั่วน่ะ
ไอ้อ้วน
ไปจูบให้หน่อยเธอขอร้อง งั้นเอาเป็นผมสองคนจุ๊บมั่วแทนได้ไหม
จุ๊บมั่วได้ไหม
โอ้ย เอาไหนอะตรงคนไหน
เอางี้ผมนับให้ใครจะจุ๊บก็แล้วแต่เลย
ได้ได้ โอเค
1 2 3
จุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่วไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่จากสองคนนี้สิ